พ่วงข้างรุ่งพัฒนาซาเล้งบ้านโป่งสวัสดีครับ พ่วงข้างสำหรับนั่งขายลูกชิ้นทอด มีรายละเอียดของอุปกรณ์ที่ใช้ดังนี้ครับ โต๊ะ หุ้มสแตนเลสแท้ถอดได้รวมทั้งกันตกด้วยนะครับ เป็นบาร์กันตกนะครับ ชั้นวาง ตู้สำหรับใส่ของสดก่อนที่จะทอด ที่วางถังน้ำแข็ง ถังปิกนิก หลังคาทรงหมวกแก๊ปกางกันแดดได้ทั้ง 4 ด้านถอดได้นะครับ จะสังเกตได้ว่า ทุกอย่างที่ใช้เป็นอุปกรณ์สำหรับการขายนั้นสามารถถอดได้ทั้งหมดครับ รวมถึงหลังคาด้วย เวลาที่เราไม่ใช้งานเราสามารถถอดเก็บ แล้วก็ใช้ตัวพ่วงสำหรับไปบรรทุกของในงานอื่นๆแทนครับ สำหรับถังแก๊สปิกนิกนั้นที่ใส่สามารถถอดได้นะครับ เราแค่จับน็อตไว้เฉยๆบนโต๊ะสแตนเลสเนี่ยเราเจาะรูแล้วก็ให้พอดีกับ ขนาดของบ่าของหม้อสแตนเลสที่ใช้ในการทอดนะครับ ในส่วนของโต๊ะหุ้มสแตนเลสกับชั้นวางตู้นั้นเป็น 2 ชิ้นแยกกันนะครับ ไม่ใช่ชิ้นเดียวกัน ในส่วนขั้นตอนของการถอดอุปกรณ์การขายนั้นสามารถถอดได้ด้วยการถอดหลังคาก่อนครับ แล้วก็ถอดโต๊ะแล้วก็ชั้นวาง ทีนี้มาดูการใส่ ที่วางถังน้ำแข็งนะครับ ก็จะมีตัวกันสไลด์ของถังน้ำแข็งง่ายครับ แล้วก็ สะดวก เวลาที่เราไม่ใช้งานเราถอดเก็บได้เลย แล้วก็ปิดประตูท้ายได้ด้วยครับ สรุปข้อดีของพ่วงข้างคันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้หลากหลายครับ จะขายของก็ได้ จะใช้บรรทุกของก็ได้ เพราะอุปกรณ์ทุกอย่างนั้นเราสามารถเซ็ตถอดได้ทั้งหมดครับ ในคลิปนี้เราจะไม่ได้พูดถึงการขับขี่ พ่วงข้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ และก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับผม